วันที่สิบเจ็ดเมษายนสำหรับพวกเราได้ล่วงมาถึงเวลาห้านาฬิกาแล้ว เราจะได้เริ่ม การอบรม ของเราด้วยการพูดจา เกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างต่อไป สำหรับวันนี้กระผมอยากจะพูดเรื่องการประหยัด ในฐานะเป็นสิ่งจำเป็น อย่างหนึ่ง เกี่ยวกับการ ปฏิบัติหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา ควรจะทบทวนความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณสมบัติ สำหรับการเผยแผ่พุทธศาสนา โดยทั่วๆไปกันอีกครั้งหนึ่ง คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณธรรม ที่มีอยู่จริงในตัวของตัว คือตัวธรรมะแท้ที่ประพฤติได้ที่มีอยู่จริงในตัวของตัวเราเรียกว่าคุณธรรม ที่นี้ก็มี ความรู้ เกี่ยวกับศาสนา ที่แจ่มแจ้งแตกฉานพอสมควร นี่ก็อย่างหนึ่งต่างหากจากคุณธรรม ก็คุณธรรมหมายถึงความดีความงามกับความละความชั่วละกิเลสได้ ความรู้หมายแต่ความรู้หมายถึงแต่ความรู้ ทีนี้ยังจะต้องมีปฏิภาณ ซึ่งภาษาไทยธรรมดาเรียกว่าความไหวพริบ ถ้าขาดปฏิภาณ ก็ยากที่จะทำให้คุณธรรมหรือความรู้ของเรา เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นเต็มที่ได้ สิ่งที่เรียกว่าบุคลิกภาพ ก็ดูจะเป็นที่รวมของสิ่งทั้งสามนี้ ทีนี้ก็มาถึงคุณสมบัติที่เป็นสื่อ <coughs> คือความรู้ทางภาษา ต่างประเทศเป็นต้น ตลอดถึงเครื่องมือเครื่องใช้ที่เกี่ยวกัน <coughs> นี้ก็อย่างหนึ่งที่เป็นในฐานะที่เป็นสื่อ <coughs> ทีนี้ก็มีองค์ประกอบสำคัญที่เนื้อที่ตัวเรา เช่น <coughs> ความเสียสละ ด้วยความจงรักภักดีต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างแท้จริง <coughs> ซึ่งจะเรียกว่าความเสียสละ ทีนี้ก็มาถึงความอดกลั้นอดทน <coughs> ซึ่งดูเราจะยังมีกันน้อยอยู่มาก จนต้องฝึกฝนเพิ่มเติม ให้เป็นผู้อดกลั้นอดทนเข้มแข็ง ทนได้ ในทุกกรณี ที่ความทุกข์ยากลำบากจะเกิดขึ้น ดังนั้นมันจึงเนื่องกันไปถึงกับความมีพลานามัยร่างกายดีสมบูรณ์ดีด้วย แล้วก็เนื่องไปถึง คุณธรรม ที่เนื่องกัน เช่นความ สุขุมรอบคอบ ที่จะทำให้สิ่งต่างๆผสมผสานกันดี แต่แล้วในที่สุดผมก็อยากจะพูดถึงการประหยัด ซึ่งพวกเราก็มีอยู่น้อย มีคุณธรรมข้อนี้อยู่น้อย ด้วยอีกข้อหนึ่ง หลายคนอาจจะมองเห็นไปว่าความประหยัด หรือเศรษฐกิจนี่มันจะเกี่ยวข้องอะไรกันกับพวกพระ หรือการเผยแผ่ ธรรมะ นั่นก็เพราะว่าเขารู้จักความหมายของคำว่าประหยัดนั่นน้อยเกินไป ที่จริงความประหยัดการประหยัดหรือที่เรียกกันสมัยนี้ว่าเศรษฐกิจ นี่ มีความสำคัญอย่างยิ่ง ดูเหมือนเราจะได้ยินหนาหู มากที่สุดเรื่องคำว่าการทหารและการเศรษฐกิจ การทหารคือการสู้รบเศรษฐกิจคือกำลัง ที่จะใช้ในเรื่องนั้น พวกเราก็เป็น นักรบหรือการสู้รบ เช่นคำว่าธรรมโยโท ที่มีอยู่ในที่ต่างๆเกลื่อนไปหมด ในอรรถกถาธรรมบทก็มีตั้งหลายครั้งหลายหน เพราะว่าการ ทำลายกิเลสนั่นเป็นการสู้รบ อย่างยิ่ง ยิ่งกว่าการสู้รบตามธรรมดาของคนสมัยนี้เสียอีก คนสมัยนี้เขาสู้รบกันใหญ่โตคล้ายกับจะว่าทำโลกให้ถล่มทลาย การสู้รบนั่นก็ยังไม่มากเท่ากับการสู้รบของภิกษุในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นการสูงกว่ายากกว่าประเสริฐกว่าดีกว่าอะไรก็กว่าไปทั้งนั้น ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าชนะตน ดีกว่าชนะอย่างอื่นหมด ดังนั้นภิกษุก็คือนักรบชนิดหนึ่งทีเดียว มีการสู้รบก็ต้องมีกำลัง นี่คือการประหยัดหรือการเศรษฐกิจ เราประหยัดตั้งแต่กินน้อยใช้น้อย กินของชาวบ้านน้อยเท่าที่จำเป็น มีวัตถุบริขารน้อยแต่เพียงไตรจีวรกับบาตร มีทรัพย์สมบัติเพียงเท่านี้ จนถึงกับพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เหมือนกับนกมีสมบัติแต่ปีกสองข้างเท่านั้นก็พอแล้ว การเป็นอยู่ของภิกษุถ้าถูกต้องตามธรรมตามวินัยแล้วเป็นการประหยัดอย่างยิ่ง ซึ่งไปสอบไล่ดูทุกหัวข้อธรรมะและสิกขาบท ดังนั้นจึงเป็นอันกล่าวได้อีกทีหนึ่งว่าถ้าปราศจากการประหยัดแล้วไม่ใช่การเป็นอยู่ของภิกษุเลย สิ่งฟุ่มเฟือยมีอยู่มากในการเป็นอยู่ของภิกษุสมัยนี้ นั่นคือการไม่ประหยัดและการทำให้ไม่เป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา เรื่องอันเนื่องกันกับปัจจัยสี่คือเครื่องนุ่งห่มอาหารการกิน ที่อยู่อาศัยและยาแก้โรคสี่ประการนี้ ยังไม่ค่อยจะเป็นไปในลักษณะที่ประหยัด สำหรับเรื่องจีวรนั่น ขอได้นึกถึง สูตรในมัชฌิมนิกาย หรือในวินัย ปิฎกที่พูดถึงเรื่องพระอานนท์ เผยแผ่พุทธศาสนาสำเร็จประโยชน์อย่างยิ่งครั้งหนึ่ง คือการทำให้พระเจ้าแผ่นดินที่สำคัญองค์หนึ่ง คือพระเจ้าอุเทนะ กลายเป็นผู้ มันนับถือพุทธศาสนา ได้อย่างน่าประหลาด เพราะว่าเป็นผู้ดุร้ายเป็นผู้ มีวัตถุนิยมจัดหรืออะไรทำนองนั้น แต่แล้วก็มากลายเป็นผู้ นับถือพุทธศาสนา อย่างสูงสุด เป็นผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาอย่างสูงสุดไปได้ แล้วจะว่าไม่น่าอัศจรรย์อย่างไร และข้อความที่พระอานนท์ทำ ที่พระข้อและข้อความที่พระอานนท์พูด กับพระราชาองค์นี้ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการประหยัด เริ่มต้นด้วยเรื่องการถวายจีวร พระอานนท์ท่านบอกว่ามันมีอยู่แล้ว ไม่ต้องการจะให้เป็นความเหลือเฟือ พระเจ้าแผ่นดินตรงนั้นเลยถามว่าใช้จีวรอย่างไร พระอานนท์ก็บอกว่าใช้ ด้วยความระมัดระวังที่สุด อย่างที่วินัยก็บัญญัติให้พวกเรากระทำกันอยู่ ทีนี้ถ้าจีวรมันขาด มันเก่าเข้ามันก็เริ่มจะชำรุดหรือขาดจะทำอย่างไร พระอานนท์ก็ว่าเย็บปะ เหมือนที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตบริขารคือกล่องเข็ม จะได้ ถ้าเย็บปะหนักเข้า มันก็เต็มไปด้วยแผลปะ แล้วจะทำอย่างไร พระอานนท์ท่านว่า ดามเป็นสองชั้นคือเอามาสองชั้นทาบกันเข้า ก็พอจะใช้ไปได้อีก พระราชานั้นถามว่าแม้ดามสองชั้นแล้วมันก็ยังเปื่อย แล้วจะทำอย่างไร พระอานนท์ก็บอกว่าเอามาพับทบกันเข้าเป็นผ้าปูนอนยาวๆ ถ้าเป็นผ้าปูนอน ก็ไม่ไหว เพราะมันกระรุ่งกระริ่งไปแล้วจะทำอย่างไร ก็เอามาพับทบซ้อนกันเข้าเป็นผ้าปูนั่ง ถ้าเป็นผ้าปูนั่งมันก็ เปื่อยกระรุ่งกระริ่งไปแล้วจะทำอย่างไร ก็เอามาทบกันเข้าเป็นผ้าเช็ดเท้า ถ้าเป็นผ้าเช็ดเท้ามันก็กระจุยกระจายยุ่ยไปหมดแล้วจะทำอย่างไร ก็เอามาเผาไฟเอาขี้เถ้าผสมกันกับมูลโคฉาบฝา กุฏิซึ่งทำด้วยดิน ให้เป็นของใหม่ขึ้นใหม่ครั้งหนึ่ง คำพูดทั้งหมดในที่สุดก็เป็นเหตุให้พระราชาองค์นั้นยกมือท่วมหัวนี่ใช้ภาษาไทยๆเราดีกว่า และกลายเป็นพุทธบริษัทไปทันที นี่คือเรื่อง ที่จะต้องนึกต้องคิด เกี่ยวกับความหมายของคำว่าประหยัด ทีนี้เรามองดูที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติสิกขาบทและธรรมะ สิกขาบทเกี่ยวกับเรื่องบาตร ประหยัดอย่างไร เพื่อนสัพพมจารีทั้งหลายก็ย่อมจะรู้ดีเพราะเราท่องปาติโมกข์ปัตตวรรคกันอยู่บ่อยๆจะต้องใช้บาตรจนถึงวาระสุดท้ายอย่างไร สิกขาบทสังฆาทิเศษเกี่ยวกับเรื่องขอ เป็นคนขี้ขอคือคนไม่ประหยัด สร้างกุฏิ ใหญ่เกินกว่าขนาด สิบสองคืบเจ็ดคืบในทำนองนั้นถูกปรับถึงอาบัติสังฆาทิเศษซึ่งรองจากอาบัติปาราชิก คนไม่ประหยัดต้องอาบัติถึงขนาดนี้ก็สมน้ำหน้าแล้ว ก็ยังมีสิกขาบทอื่นๆอีกเป็นอันมาก ในทำนองเดียวกันนี้ นอกจากจะประหยัดสิ่งของแล้วยังประหยัดเวลาประหยัดสิ่งต่างๆอีกมากมาย นั่นในทางวินัย ทีนี้ในทางธรรม ที่เป็นหลักธรรม ก็ยังทรงส่งเสริมการประหยัดนี้เป็นอย่างยิ่ง มีธรรมะหลายข้อ ที่สนับสนุน การประหยัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการรู้จักประมาณในการบริโภควัตถุปัจจัยทั้งสี่ ธรรมะทุกข้อ มีความหมาย แห่งการประหยัด ซ่อนอยู่ในนั้น เพราะว่าการทำให้ไม่มีกิเลสไม่มีความทุกข์ให้มีความสบายนั่น มันเป็นการประหยัดชีวิต ถ้าเรารู้จักความหมายของการประหยัด <coughs> ให้ลึกซึ้ง ถึงกับที่จะเรียกว่าการประหยัดชีวิต <coughs> ก็เป็นอันว่าเรารู้จักพระพุทธศาสนาดี ขอให้เพื่อนสัพพมจารีทั้งหลายมองสิ่งที่เรียกว่าประหยัด ลงไปให้ลึกซึ้งถึงขนาดนี้ ถ้าท่านประหยัดบุหรี่สักเดือนหนึ่ง ท่านก็จะซื้อตำรับตำราได้หลายเล่ม ถ้าท่านประหยัด กาถูฟันดีๆ สบู่ดีๆออกไปเสีย สักเดือนหนึ่ง ท่านก็จะซื้อตำรับตำราเกี่ยวกับอานาปานสติได้อย่างเพียงพอทั้งภาษาต่างประเทศและภาษาไทย นี่ลองคิดดูเถิดว่า <coughs> การประหยัดนี่ <coughs> มันเป็นปัญหา เนื่องเฉพาะกันกับเรา <coughs> ผู้จะปฏิบัติธรรมะและเผยแผ่พระพุทธศาสนา มากน้อยเพียงไร <coughs> ทีนี้อีกทางหนึ่งมองดูกันให้กว้างออกไปว่า <coughs> เรากำลังทำความหมดเปลือง ให้แก่เศรษฐกิจของประเทศชาติและประชาชนอย่างไร ดูง่ายๆตรงที่ว่าถ้าเราใช้อะไรไปใช้จ่ายอะไรไปในทางที่ไม่จำเป็น เราก็ทำลายเศรษฐกิจของประชาชนหรือประเทศชาติ หรือแม้ที่สุดแต่เราปล่อย หรือยอม ให้ประชาชนทายกทายิกาทำอะไรลงไป ที่เกี่ยวกับศาสนาแต่แล้วไม่ได้รับผลคุ้มกันหรือพอกัน ก็เรียกว่าเราเป็นผู้ทำลายเศรษฐกิจของประชาชนหรือประเทศชาติอย่างไร ถ้าทุกๆสิ่งมันเป็นไปในทำนองนี้ก็แปลว่า ทั้งภิกษุและทั้งทายกทายิกา ช่วยกันทำลายเศรษฐกิจของประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง ผิดพระพุทธประสงค์โดยสิ้นเชิง และอย่างร้ายกาจที่สุด ผลก็ต้องปรับให้ ถูกปรับให้ตกนรก ไม่มีทางอื่น เพราะมันเป็นการกระทำที่ร้ายกาจเกินไป ดังนั้น เท่าที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็พอจะทำให้เห็นความสำคัญ ของสิ่งที่เรียกว่าประหยัด เดี๋ยวนี้เรากำลังฝึกเรื่องการประหยัด อย่างไรก็ขอให้มองดูเองเถิด เราใช้บริขารเพียงเท่านี้ ในลักษณะเช่นนี้ แทนที่จะใช้ไฟฉาย ขอให้ใช้โคม ที่เรียกว่าตะเกียงสำหรับภิกษุซึ่งมีมาแล้วตั้งแต่ บุรพาจารย์ อาจารย์ของอาจารย์อาจารย์ของอาจารย์ถอยหลังขึ้นไปไม่มี ไม่ทราบได้ว่าตั้งแต่ครั้งไหนท่านใช้ตะเกียงอย่างนี้กันทั้งนั้น แทนที่จะใช้ไฟฉาย ซึ่งมันแพง ในบางกรณีที่จะต้องใช้ไฟฉายก็เป็นการสมควรอยู่ แต่ในบางกรณีหรือทั่วไปที่จะเว้นจะได้เราก็เว้นเสียเพื่อการประหยัด เรื่องเสื่อเรื่องหมอน อยากจะเล่าให้ฟังว่า มีเรื่องน่าหัวเราะ เมื่อมีการอบรมลูกเสือชั้นผู้บังคับบัญชานายหมู่ซึ่งล้วนแต่เป็นครูทั้งนั้นที่นี่ ต้องขนเสื่อขนหมอนต้องหยิบยืมมามากมายเป็นภูเขาเหล่ากา ทุก shelter มีกระจกส่องหน้ามีหวีมีอะไรต่างๆดูแล้วน่าเวทนา ว่าจะอบรมลูกเสือให้มีสปิริตอย่างไรกัน เดี๋ยวนี้เรา มีเท่านี้ มีหมอนไม้ มีผ้าพอรองนอนได้ ติดตัวมาได้ไม่ต้องรบกวนใครไม่ต้องหยิบยืมที่ไหน นี่เราก็เป็นลูกเสือที่ดีกว่าลูกเสือชนิดนั้น เพราะการประหยัดของเรา ความอดกลั้นอดทนของเราที่ช่วยให้ทำการประหยัดได้ ภิกษุมีชื่อว่าธรรมบุตร เหมือนชื่อค่ายลูกเสือนี้ ซึ่งผมเป็นผู้ตั้งให้เอง พวกธรรมบุตรถ้าไม่ประหยัดแล้วก็สูญเสียความเป็นธรรมบุตร ซึ่งเป็นบุตรของพระธรรมหรือของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นไปในลักษณะประหยัด มีความ